LannaAPIN Chanel สวัสดีค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะ มาอยู่กันในคลิปหนีเที่ยวนะคะทุกคนก็คือ
อันนี้ยังไงคะ
วันนี้
ตอนเย็นหรือตอนเช้าคะเนี่ย
ตอนเย็นค่ะถ้าตอนเช้าคงไม่มีเวลาไปโรงเรียน
แดดแรงมาก วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ วันนี้จะไปไหนกันคะเนี่ย ที่ไหน
ที่สยาม
อ๋อ ไปกันเลยนะคะ ถึงไหนแล้วคะ
เออ เออสยามพารากอน
ยัง ยังไม่ถึงเลยค่ะ อันนี้คือหลอกลวงนี่ <laughs> บี ที เอส ศาลาแดง อันนี้คือหลอกลวงผู้ผู้ชมนะคะเนี่ย
หลอกลวง
นะคะ
ก็ตอนนี้ก็
กำลังจะไปสยาม <laughs> หิวใช่ไหมคะเนี่ย
หิวก็เลยซื้อของกินมา
โอเค รอรถอยู่นะคะเนี่ย
ใช่ ต่อรถ เมื่อกี้รถเพิ่งไปพอดีเลย รถแบบเฉียดฉิวเลย
ราชดำริ Next station ราชดำริ
ตอนนี้ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มใน
ทุกคนนี่คืองานนะคะ
เราไปกันนะ
ลงลงลง ลงบันไดธรรมดาจะลงบันไดเลื่อนไป
ฮะ
ลงบันไดเลื่อน
โอ้โห อ่าลงลงลง เด็กกลัวบันไดเลื่อนนะคะ ไปเลยค่ะ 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 หนูไปเลยค่ะ ไปต่อคิวไหมคะ ไปต่อคิวลูกปะ
ขอคิวตรงไหน
นี่ไงเขายืนต่อกันเต็มเลย ไปไหม หนูไหวไหมอะลูก
ไหวค่ะเรา
หรือเปล่า ไหนไปดูซิว่าใช่เปล่า
เรามันเป็นนักสู้
โอ้นะคนเยอะมาก
แล้ว ลูกละเจ็ดร้อยเก้าสิบได้โบนัสหนึ่งจุ่มเอาไหมต่อไหม
ไหน อันน่า
เข้าไปดูช็อป
เขาบอกว่ารอนานแค่ไหนคะ
สี่สิบนาที
ค่ะโอเคค่ะ
หนึ่งชั่วโมง
แต่บางรอบก็เต็ม
ส
เราลองไปดูมา
ลันนา ใกล้ยังคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใกล้ประสบผลสำเร็จหรือยังเรา
เฮ้ยมีพัด
ลันนา เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นตรงนู้นนะคะเนี่ย กี่โมงคะเราได้คิวกี่โมง
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่ง
ไม่ขามาก ยังไงก็ใกล้ถึง
<laughs> ตอนนี้เราใช้เวลายืนไปกี่นาทีแล้ว น่าจะครึ่ง
เกินสามสิบนาที
ครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะคะตอนนี้
แต่ฟ้าเริ่มมืดแล้วอ่ะตอนแรกฟ้าสว่าง
ใช่ตอนนี้จะหกโมงแล้วค่ะ
คนจะไม่เจอกันดำนะคะ
นั่นน่ะ
กันดำมาแล้ว
นะ อันนี้คือตัวอะไรคะเนี่ย แล้วนะรอซื้อเหรียญชิปนะคะ
เหรียญเหรียญธรรมดาเหรียญกาชาปอง
เออเล่นกาชาปอง
อ่า
อ่ะ หนูเอาทางไหนเอาตู้ไหนเอาตู้นั้นก็ได้ หรือเอาอันอันนี้ตู้หนึ่งไหมไม่เอาเอานั้นก็ได้
ตรงนี้แหละ
เอาเลยลูกเอาเลย ไป เอาลูกไหน เอาลูกไหน เดี๋ยวนะ ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ
มาไหมมาไหม มาเป็น นี่ละสีขาวอาฟ้าครับรางวัลไหม ไปเลยนะ ว่าถึงฟ้าเลยครับ
เล่นซ้ำ
ได้ได้มาแล้
ได้มาแล้ว
ว
ได้บ้านลม พัดลม
เดี๋ยวนั่นน่ะ อะไรลูก เอาพัดลมเหรอคะ
ส่งไหมคะ
เอาไหม
หกแปดแปด
ลันนา เอาอะไรมาคะเนี่ยลันนา
เอาพัดลมมา
ไหนดูสิคะเดี๋ยวเราไปเปิดดูสิคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้ก่อน ตรงนี้มีที่นั่งไหม
มีแค่ตรงนี้
ตรงไหน
ที่นั่งตรงนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงตัวหนึ่งลูก นั่งนี้ดีกว่านี่ดีกว่านี่
พัดลมแล้วก็กระชับปองใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาถุงเอาถุงนั้นมาเดี๋ยวกันนะ
เปิดเลย
เปิดเลยค่ะ เออ
ขาดกลางทางอีกแล้ว ได้ตัวอะไรเอ่ยมาดูกันมีไม่มีการ์ดมีไหมมีไม่มีเนาะ เปิดเลยนะ
เปิดเลยค่ะ ได้สีอะไรคะ
น้ำตาล ไม่เป็นไรก็ยังน่ารักอยู่
ไหนดูซิคะมันพับได้ไหมมันใช้ได้ไหม อ๋อ
มีสองระดับ
โอ้เย็นเย็นเย็น
มีสามระดับนี่นะ
เอา
ก็จะมีแค่นี้แล้วก็เก็บไป
นี่คือหิวใช่ไหมคะเนี่ย
ขนมปังช็อกโกแลต
นี่
ของ่ำเลยได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวกันนะคะแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะ เอออันนี้คือไอติม เสียงดังมาก แท่งละเท่าไหร่คะเนี่ย
แท่งละร้อยแปดสิบห้าบาท
โอ้เป็นรสช็อกโกแลตนะคะเนี่ยนานาลองไปยืนดู อ่า
กินได้
<laughs> อ้าว
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ อืมกัดหูก่อนเลยนะ เย็นไหม
เย็น
อืม เดี๋ยวหนูต้องเอาอันนี้มา อ่ะแม่ถือให้ หนูหยิบไอ้อันนั้นมา เขาไม่ใช่หยิบ ผ้าเปียกมาผ้าเปียกของหนู
นี่มีตัวเล็กสองตัวด้วย
อุ้ยน่ารัก เนี่ย อืม แต่ว่าเขาถ่ายอยู่ เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายก็ได้ น่ารักเชียว เราทำอะไรคะเนี่ย
รอเล่นค่ะ
ได้อะไรมาคะ
พัด
อ๋อ <laughs> พัดคลายร้อน
ไม่เย็นนะ
ได้ไหม โอ้โห เอากระเป๋าให้แม่ อืมอันนี้คือ สายข้อมือนะคะ crybaby แล้วก็มีอะไร
สติกเกอร์
โบ เรากำลังจะรอขึ้นนะคะ อืมไปเลยลูก
อย่าลืมปิดกระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะพื้นข้างล่างเป็นพื้นปกตินะคะ
อ๋อค่ะ อ๋อ <laughs> ลันนา โอ้ พื้นข้างล่างเป็นปกติ โอ้โห <laughs> แม่น่าจะต้องนั่งแล้วแหละลันนา โอ้ <laughs> ลันนาลันนา เราไปตรงนู้นกันไหม ไปถ่ายรูปไหม
เยอะมากเลย นี่มันหยุดอ่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว ลันนาเดินอย่างนี้สิ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ยังถ่ายวิดีโอค่ะ
น่ารักมาก อยากเข้า น่ารักมาก ถ่ายรูปไหม
อันนี้คือนอนแล้วเหรอคะ ไม่ไหวแล้วเหรอไปแล้วนะนาไปถ่ายรูป หนูไปหาลูกบอลไหม ไปตรงอื่นไหม เข้าไปในอุโมงค์ไหมหนู เข้าไหม เธอรอฉันด้วย โอ้ยขอโทษค่ะ นะนะ
เด็กหาลูกบอล
ไม่ปีนขอบนะครับ ไม่ปีนขอบนะครับ ลูกค้าครับ ไม่ปีนขอบนะครับ ไม่ปีนขอบนะครับ
นอนลงไปเลย
นอนเลยนะนะรอลงไปเลย นอนเลยลูกลองนอนดู นอนเลยลูก ไปตรงไปตรงไหนอีก ไปตรงไปนี่ดอกไม้แล้วนะ ตรงนี้เป็นดอกไม้ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ดอกไม้นี่ไง
เดินยาก
ไม่ยากหนูเดินอย่างนี้เลย เตะไปเลย ให้เขามาก่อนลูก เขาจะมาไหม นะคะ ติดติดติด นี่สวยเลยค่ะ นอนเลยลูก อ๋อ หลับ ไปเลยนะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ยผลประกอบการกาชาปองที่เราได้วันนี้
กระชับปัง
ได้ไหมคะ
ไม่ได้ ไปหาลูกบอลต่อก่อนนะคะ เปิดโชว์ไปเลย
ไหนคะ
นี่ก็คือกาชาปองที่เราได้มานะคะ
หัวยุ่งหมดแล้วลูก ไหนได้สีอะไรมาคะวันนี้
ชมพูดำกับฟ้าขาว
ไหนคะ ขอดูชัดๆหน่อย หนูนิ่งๆ นี่ เป็นไง
ขอลงไปหาลูกบอลต่อก่อนนะ <laughs> กระโดดไปหา
แล้วนะ เนี่ยเอานี้มา
อันนี้เขาเรียกนะคะ
เอานี้มาใส่ห่วง ใส่ตัวเอง <laughs>
เวลาขึ้นนะเขาให้ขึ้นเอาอันนี้ขึ้น เขาให้เหยียบอันนี้เราก็ขึ้น
อืมไม่ต้องเหยียบก็ได้
เพราะเราตัวเตี้ย ไปหาบอลต่อ
ลานาเล่นสไลเดอร์สิลูก
Hey, come here! Jump! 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 Here!
เดินไม่ได้อะ
นี่
มีออเดอร์เหมือนกันแต่ว่าไม่มีโชว์ค่ะเพราะว่าสั่ง
อันนามาดู อะไรคะ
ดูหมอน
ไหนคะ นี่ไง เรามาดูของ
เชิญราชเชียร์ได้เลยนะคะ ต้องเอาน้องดำตัวไหน
ยี่สิบสามหรือยี่สิบสองไม่แน่ใจ อันนี้ได้อะไรมาคะ
หมอน crybaby มา
อ่อนใครพี่ โอ้นี่หลายอย่างเลยนะคะเนี่ย
แล้วมาทั้งทีก็ต้องเอาให้มันหลายอย่าง
อ๋อโอเค แล้วเราจะกลับกันหรือยังคะเนี่ย
กลับแล้วค่ะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย